แล้วว่ายาหายทั้งบ้านเลยสัส
ไม่เผื่อไว้ในตัวสักแพ็คหนึ่งอะครับ
เหี้ย
ของงี้มันต้องลงทุนไว้เจ็ด
การลงทุนยังมีความเสี่ยงอะ
ไอ้ไอ้ฝั่งเจกับโรนินมึงปั๊มปะวะ
ทำดิพี่
รอเหี้ยอะไรล่ะ
ทิ้งหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอสห้าศูนย์ของใครไอ้โรนิน
ของผม เอ็ม เก้าหกอะ
ไม่ไม่ไอ้ไม่รู้ว่าไหนนั่น
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเอห้าศูนย์
แอดแอด แอดมินงงว่าไอ้สัตว์พวกพวกมึงเก็บผ้ากันเหี้ยเลย
ถอดเสื้อผ้ากันทำเหี้ยอะไรวะ
ปักมาแล้ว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 สัตว์
มาแล้ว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 หลุดแล้วหลุดแล้ว
พี่พี่ พี่เวทปั๊มเหรอเอาปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ปั๊มไม่ได้ปั๊ม
โอ้โห
ไม่ได้ปั๊มเลยเวนถอดเสื้ออยู่เหี้ย เฮ้ยใครยิงอ่ะเสียงใครยิงอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เอา ไม่ได้ยิงนะไม่ได้ยิงนะ
กูบอกกลุ่มยิงเหรอ
ใช่ลองลอง
โอ้ยเฮียตกใจ
ลองคนมาเลทไง
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวมันโดนสักวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูรับประกัน ยิงใหญ่เลยเฮีย
อ๋อจำลองว่าถ้าวิ่งมาอย่างนี้คือจะระยะนี้จะโดนใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งตัวเปล่ากันไปแล้วเดี๋ยวยิงเอง
อ๋อ
จะไปเกิดริมเลไหมเหรอ
<laughs>
โอ้โห นี่เขากะยิงไงแบบไส้ทะลักกันแล้วเนี่ย
test ระบบ test ระบบ test ระบบ
มึงจะยิงมึงก็เชทงเชเทคยิงพวกกูหน่อยเฮียเอาให้สมสมราคาหน่อย
เชเทคอยู่ไหนหมวกผมยังไม่มีเลย
เก็บไว้อยู่รอปั๊มเจ๊ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่สองคนเรียนสองกันสิมึงอยู่หน้าดิเจเออหน้าดิผิวดำอ่ะ ต่อยกันไหมต่อยกันไหม
โอ้โห
เออจะ
เอาพี่พี่โดมมาพี่มา
หนมหนมก็ยิงดิ เอาช้าเหลือเกิน โอ้โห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 ไม่โปรเลยอะ โอ้โหมึงเอาเชเทคยิงนี่หว่าปืนทะลุแบบนั้นน่ะ เอาปืนอะไรยิงอะ เฮ้ย กบไอ้เหี้ยซ้อมมือหน่อยไอ้เหี้ย เจอแล้วเจอแล้วห้าร้อยเมตร และเราก็หากันจนเจอไอ้เหี้ย
เนี่ยเห็นไหมกูก็มาเกิดตรงมึงเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เราก็หากันจนเจอ โอ้โหเกิดเป็นเลซิโน่เฮียเดี๋ยวหาบ้านรอเลยทั้งนั้นอะ
ตอนแรกกูนึกว่ามึงเป็นซอมบี้ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมแม่งไม่วิ่งมาหากูวะแค่นี้เอง
มามามาตามมา
ทำไมชื่อมึงไม่ขึ้นอ่ะทีเนี้ยเป็นที่อะไรอ่ะ
มึงยังไม่
อ๋อก็คือ
รับแอดกูไงยังไม่รับตีเลยมามา
ไม่รับที่อะไรมองไม่เห็นก่อน เราทำไมอ่ะ
ใครที่ไม่ใครที่แบบไม่มีชื่อขึ้นอยู่บนหัวมึงยิงเลยนะ
ก็เฮียละ
ได้
เดี๋ยวกูต้องบอกให้น้องมึงเข้าใจกันว่าเวลาเข้าเกมมาใหม่ๆต้องรอให้ชื่อมันขึ้นก่อนนะไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บยิงปุ๊บเลย
เออ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ล่อซะไอ้เฮีย
เออเจอกูหมดแม็กแล้วกูงอนจริงนะไอ้เหี้ย
เกม เกมกูยังไม่ทันโหลดเลยเฮียหน้ากูมืดเลยเฮีย
ว่าไงลุงมืด
<laughs> เดี๋ยวเรียกกูพี่อะไรนะ
ลุงมืด
ลุงมืดเลยเหรอ
ไอ้เฮียนี่ตัดผมร้านไหนเนี่ยอย่างเด้อ
บุลี่อ่ะบุลี่อ่ะ
รู้อยู่แล้วไง
อันนี้น่าจะเป็นแอดมินมาก่อนใช่ไหมที่รู้ช่องโหว่เนี่ย
เอออันนี้คือ ผมทำเซิร์ฟมาก่อนเนี่ย
อืม
อาจจะเคยเล่นก็ได้
มีมาผมแล้ว เซิร์ฟอะไรครับ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่พอ
ไม่ไม่ไม่ผมผมเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเก็บตังค์ทีหลังไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ผมเพิ่งมาเล่นไม่นานผม
<laughs> เดี๋ยวตามเก็บตังค์กูทีหลังไอ้เหี้ย
ผมเพิ่ง ไม่ไม่ผมเพิ่งมาเล่นไม่นานเองน่าจะเคยเปิดเคย
เดซี่เดซี่เดซี่
เดซี่ in game ไอ้สัตว์เอออย่างเหี้ยสัตว์ไม่ไหว
อ่ะติดตามผมอยู่แอดมิน
มีมาถึกไหมเนี่ย ไม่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 เดซี่ in game ไอ้เหี้ยไอ้ใครช่วย donate ให้มันเปลี่ยนหูฟังกับไมค์หน่อยดิเหี้ย
อ๋อไอ ไอไอเซิร์ฟที่ว่าชอบ warp เด็กไปยิงอะนะ
เออโคตรเหี้ยโคตรเหี้ยเลยเซิร์ฟกูนี่แหละ
สวัสดีครับแอดมินครับเอ่อสุดหล่อ
เออ
เออทราบว่าแอดมินเนี่ยมีใครเล่นอยู่ไหมครับ
<laughs> เอาเอาเสียงนี้เลยเหรอ
เออแอดมินเหรอครับที่ผมมาเสกของแอดมินอย่าไปนะเฮ้ยไอ้เชี่ย
โอ้เหี้ยผีโคตรเยอะเลย
เดี๋ยว เป็นกูกูต่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนึกว่า
<laughs>
นึกนึกว่าประชุมหมู่บ้านนะเหี้ย
เป็นกูกูกูต่อยอ่ะ
ผมชื่อไอรอนแมนนะในดิสคอร์ด
เออไอ้สัส
สวัสดีครับ
หาเรื่องอีกแล้ว
ถ้าผมไม่เล่นโนหมดแล้วก็จะเล่นอ่ะพี่น้องประชาชนนะในกลางก็มีเจแตกอยู่เหยียบได้นะน้องประชาชนนะเราเป็นทหารต้องรักกันนะน้องประชาชน
อย่างเหี้ย อย่างเหี้ย
ถ้าผมไม่ปั๊มใครจะปั๊มอ่ะแอดมินปั๊มอ่ะยิงนะเมื่อกี้
เนี่ยยิง น่าจะอยู่อยู่อยู่เมือง
มันมองยากไอ้เหี้ยหมอกลงนี้มองยาก
ข้างหน้าเปล่าวะ
ได้ยินแถวเนี้ยได้ยินแถวเนี้ย เออได้ยินแถวเนี้ย
ใช่เหมือนกันเลย
เวทชาร์จป่ะพี่ชาร์จป่ะชาร์จป่ะ
ปันเอาปืนให้ผมปะเนี่ย
มาดิ ยัดดิยัดดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่ยัดยัดยัดก่อนยัดเลย
อ่าผม
โยงอ้อมขวาให้ ช่วยกันยัดหน่อย
เดี๋ยวผมไปทางฝั่งฝั่งไอ้เขาฝั่งซ้ายนะ
ได้ได้เดี๋ยวผมอ้อมซ้ายให้เผื่อมันวิ่งมาทางนี้ เดี๋ยวดักพุ่มไปแถวเนี้ย
พี่ปัน
ว่าว่า
อยู่ไหน ไม่ใช่ผมให้เอาปืนให้ผมยิงพี่เอา เอ็ม สองร้อยผมทำไมเนี่ย
ถ้าปืนอะไรอะอะไรปืนอะไรผมยิงคือปืนอะไรอะ
ลงเก้าลงเก้าลงเก้าออกขวาหน่อยดิขวามือลงเก้า
เพื่ออะไรวะเจมส์แล้วมึงจะเอาปืนอะไรอะ
ขวาดิ
ผมก็นึกว่าพี่เอาปืนกลมาให้ไง
ขวาผม
อ๋อปืนกลมีอยู่แล้วเอาล่ะกูมีแค่สไน
ได้
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยผมโดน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 
ใครโดนใครโดน
ผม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 
ชื่ออะไรผมเนี่ยใครเจดเหรอ
ใช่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 
พี่เบสพี่เบส
ใครยิงผม
มัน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 วิ่งเข้าบ้านไปแล้ววิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
บ้านไหน
ตรงไหนพี่ mark ดิ
ตรง mark หนึ่งตรง mark หนึ่ง mark ขนมกบ mark ขนมกบ
บอกเลยเดี๋ยวผมไปยิงเอง
พี่เบสยิงผมป่ะ
ไม่ไม่พี่ยิงเองยิงมันดิ
อยู่ตรงอะไรนะขนมกบได้เดี๋ยวไปยิงให้
บ้านสีแดงอ่ะพี่
มันวิ่งมันมันมันวิ่งวิ่งขึ้นเนินไปอ่ะขึ้นเนินไป
แล้วเมื่อกี้ใครยิงผมวะ
ไม่ใช่อะไรผมจะฆ่ามันกินข้าวเนี่ยหิว
เฮ้ยไม่มีเอ้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าเมื่อกี้ไกลๆอ่ะ
เอายิงกันเองเหรอ
อ๋อพี่
ผมเห็นผมเห็นชื่อพี่เบสขึ้นอยู่นะแต่พี่เบสไม่เห็นชื่อผมเหรอ
เออไกลๆไม่เห็นเออโทษโทษโทษไอ้เหี้ยไกลๆไม่เห็น
นั่นไงผมว่าแล้วมีคนยิงผม มาจากทางเรานั่นเลย
นี่ไม่ปลอบใจ
โอ้โหตัวเดียวล่ากันหกคนอ่ะเจ็ดคนอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่เจอว่ะไอ้เหี้ยนี่เป็นผีแน่เลยว่ะ
เหมือนไหมเหมือนพระธุดงค์ไหมเหมือนพระบิณฑบาตเลย
เอากดเบาะไอ้
Let's go โอ้ล้อฟรีเจอคันนี้ อันนี้เราจะไปเมืองไหนเนี่ย
พอ เอ็ม สามร้อยเลยหายไม่เจอเนี่ยกระสุน เอ็ม สามร้อย
เห็นเห็นคนชื่อมอสโคปะ
เห็นครับ
ไม่ไอห้องเต้เห็นปะ
ไม่เห็น
แอดคนชื่อมอสโค พี่ปิดเสียงหูไม่รู้ได้ยินเสียงปืนบอก
ห้องห้องเต้เป็นตัวอะไรบ้าง
S O
S O N G T
เฮ้ยคนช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 น
โอ้ยสลบ
สลบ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 ตื่นกันยังตื่นกันยัง
ยังเลยครับ
จะลืมตามาหน่อยนึงตื่นแล้วโหหม้อน้ำรั่วว่ะ
รอ
รถยางแตกด้วยโอ้โหสองข้างเลย
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดนะอย่าอย่าถอดร้อน
อย่าไม่ถอดอย่าไม่ถอด
เชี่ยหม้อน้ำรั่วหม้อน้ำพัง
เออหม้อน้ำพังเลยข้างหลังตื่นกันยังไง
ตื่นแล้วครับ
อ่ะกดกดไอ้บอกมาน่าจะต้องวิ่งแล้วแหละ
ไอจีนี่สลบยันชีวิตจริงอะ
หลับยาว
เอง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 แอบตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปเก็บเอง
อ๋อได้ได้ได้
เฮ้ย ยี่ ไขมัน
ไขมันก็ไขมันก็ลมควันได้นะจี้
เดี๋ยวปืนนอกปืนยาวใส่กระเป๋าอะพี่งั้นไม่ได้อะ
ไข่ไข่มันต้องย่างลมควันมันได้น้อย
อย่าไหม้นะไหม้ก็คือกินไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันเล่นเดี๋ยวมันเล่นหัวไง
ใช่ใช่ถ้ายืนเพราะว่าตอนเกิดมาเราจะยืน
เดี๋ยวเอ้ยเสียววะ
ไม่ได้เลยแถวนี้
เดี๋ยวเพื่อนมามีปัญหา
โมง
เออไม่ได้ว่ะเสีย
ทำไมไม่ได้อ่ะงง
ชักแล้ว
เมื่อกี้เห็นหัวมัน
มันน่าจะมีมอดมอดอยู่นะมอดทำไม่ได้โลกโลกปลูกผักอะ
เดี๋ยวผมสเปรย์
ไอ้บ้านปราสาทตรงนั้นนะครับไอ้ดีวิลที่เราไปตีอ่ะมันก็ยังทำข้างในได้นะ
เออขุดแม่งเลย
มันวิ่งมาตรงกำแพงนั้นนะพี่อยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้นนะ เหมือนมันรู้ว่า
ตรงนี้เลย
ใกล้จะรี
ตรงนี้เลยเหรอพี่มอส
ไหนวะ
เออคือมันมันได้ตรงเนี้ยตรงอื่นมันไม่ได้อะ
เนี่ยพี่เห็นคน
เอาไอ้นี่เลย
ใครยิงวะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนพี่คอนเทนเนอร์ใช่ป่ะ
ใช่อ่ะ
ซ้ายมือนี่นะ
อ่าแล้วก็เอาเม็ดหย่อนหย่อนหลุมหย่อนทีละหลุมทีละหลุม
พี่ระเบิดขว้างเหรอ
จี้เอานี้ติดตัวไปเลยพวก
พี่มีอีกตัวมาไอ้ป้าวิ่งข้างหลังอ่ะ
ฮะ
จี้เอาพวกติดตัวไปเลย
มีอีกตัวมามีอีกตัวมามีอีกตัวมา
สองตัวเหรอ
ใช่ใช่อีกตัววิ่งมาทางเดิม สองตัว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 วิ่งข้างหลังวิ่งข้างหลังมันจะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้น
มันจะปาระเบิดแล้วดิเฮีย
น้ำหมด
กูมีสองอันไม่ใช่เหรอ
ทำไงเนี่ยพี่ดักทางขึ้นไหม
จี้เก็บพวกด้วยนะอยู่ตรงตีนอะ
ดักไว้ดักไว้
ทำไมนี้มันมีไม้อ่ะ
เอาก็ไม้ไอ้นี่ไงให้เถาไอ้ให้พืชมันเลื้อย
แล้วทำไมหลุมอื่นไม่มีอ่ะ
ก็มันยังไม่ได้รดน้ำต้องรดน้ำก่อน รดน้ำแล้วมันก็จะขึ้น สรุปไปไหมเนี่ยถ้าถ้าถ้าไม่ไปจะได้วิ่งไปคนเดียว
ไม่ไปมึงไปเลย กูไปทำไมอ่ะไปเป็นภาระเหรอ
เป็นภาษาไทยก็ได้
ภาษาไทยที่อะไรปัญญาอ่อนควาย
ตาย
ตู้ห้องตบกันเถอะ จัดเลยนะห้อง
เอานวมแม่เอานวมแม่
อะไรนะ
ได้ยินครับแม่เรียกไปกล่องน้
สองสองสอง
ไม่
สองพี่น้องนี่เต็มบาทแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่นะ
ำเอาเจ็ดไปไหนอะ
นั่นแม่มาเรียกกอกแม่มาเรียกหุงข้าวแล้วเนี่ย
เออแม่เรียกผมข้าวแล้ว
เจ็ดไปไหน
แม่แม่เรียกนะเจกูไม่ได้
หนู
อีกอีกแปดล้านเมตร
เรียกอะไรหนูได้ยินใคร
เจ็ดไปไหนเจ็ดวิ่งไปไหน
เต็มบาทเต็มบาทอะไรสักอย่างนึง
ฮัลโหลเจ็ดวิ่งไปไหน
วิ่งก็นั่นไงวิ่งไปเติม
ใจเย็น
แล้วเขายิงกันที่ไหน
เอ้า
เออเจ็ดสวยสวยน้องเจ็ด
เซเลโนกอสไง
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งไปไหนเนี่ย
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งสวนกันเหรอเมื่อกี้น่ะเหมือนไอ้นี่นะอยู่นะ วิ่งสวนกัน
กูสาวิ่งไปที่เพื่อนสไวเวลแปดคุณปันเลยแถวนู้นไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูยิงกันแถวนี้
พี่ปันแกไม่ได้มาแกอยู่บ้าน
เอ้าไอ้เหี้ยกูวิ่งไปไหนเมื่อกี้กูอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้ว
นู้น เขายิงฝั่งนู้นอยู่คนละฝั่ง
ไม่ชื่อใครหายวะ